สวัสดีครับเขียวใบท่อมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น System RX นะครับ RX หรือ R10 นี่แหละนะครับ แล้วก็ System R9 ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับแต่คนละสี แล้วก็ Adder ด้วยนะครับ แต่ Adder เนี่ยเขาจะมี magazine ก็เดี๋ยวมาจะแนะนำวิธีถอดวิธีประกอบนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะที่เหมาะสมสำหรับตัวนี้ ก็คือตัวนี้เนี่ย นะ เราขายอยู่ในไทยนะครับ ของมีในไทยนะครับ มันมีจุดอยู่นะครับเวลาคุณถอด นะลูกศรดันเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ดึงนะ ดึงเนี่ยมันจะมา มีระยะมันพอดีปุ๊บ ถอดได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแล้วก็กดกลับนะครับ อันนี้ก็คือยิงแบบปืนสั้นนะครับ ส่วนตัว ลิ้มนี่ก็เหมือนกันนะครับ เวลาท่านจะถอดนะ ดูนี่ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้ว ดึงออกมานะครับ ดึงขึ้นนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะจัดเก็บ นะแบบนี้เนี่ยคือพร้อมที่จะจัดเก็บแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เวลาท่านถอดท่านหมุนนะครับ ดึงออก แค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม นะวิธีประกอบนะครับ ก็ทำตรงข้ามกัน โอเคนะครับ เพจของผมนะครับ Hunting Outdoor Shop นะครับ ไม่มีคำต่อท้ายไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมคือเขียวใบท่อมนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เวลาท่านได้เลขที่บัญชีไปก็จะมีหน้าผมติดไปด้วยนะ แล้วก็ โทรนะครับ 0860809669 นะครับ เพื่อ confirm สินค้านะครับ ของเราเนี่ย มีพร้อมจำหน่ายนะครับ เวลาท่านใส่เข้าไปนะครับ ดูนะ มันจะพอดีของมันเลยนะครับ เนี่ย กดเข้าไปแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องทุบไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ดันตรงนี้นะครับ ดันเข้ามา ปุ๊บ นี่คือประกอบเรียบร้อยแล้ว นะ ท้ายนี่ก็เหมือนกันนะครับ เวลาท่านประกอบท่านดูนะ ตรงนี้มันมีหลุมอยู่นะครับ เนี่ยเอาปลายลูกดอกจิ้มเข้าไป ใส่เข้าไปตรงๆ กด นี่คือเรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานนะ อย่าลืมนะ R9 RX Adder นะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นล็อกนะ ดึงนะครับ ง้างออกนะครับ จับตรงนี้นะ ท่านจับตรงนี้นะ ท่านอย่าไปอ้างง้างตรงนี้นะ มันจะดึงไม่เข้าอย่างเงี้ยครับ มันจะหนีบมือด้วยนะครับ ท่านจับตรงนี้นะครับ ท่านจับตรงนี้นะ แต่แล้วท่านดูตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ ปึ๊บ เนี่ยอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้อยู่แล้ว ท่านอย่ามือไปใส่ไว้อย่างนี้นะ มันหนีบมือนะ นี่คืออยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านไม่ยิงนะ ถ้าท่านไม่ยิง ท่านกดนะครับ กดกลับนะครับ กดล็อกนะครับ ปล่อยออก อย่างนี้นะครับ แต่ท่านจะเก็บสายไม่ได้นะครับ ท่านจะเก็บสายนะ ท่านต้อง กด safe นะครับ แล้วก็เหนี่ยวไกนิดนึง ให้มันหลุดนะครับ อันนี้ติดตรง เขาเรียกว่าเป็นตัว กันไดไฟนะครับ พอยกขึ้นได้นะครับเดี๋ยวนะผมยกให้ท่านดู ปึ๊บ ยกขึ้นนะครับยกตัวกันไดไฟขึ้นนะ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็ เก็บได้นะครับอย่างนี้นะ แล้วท่านจับตรงนี้จับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้ จับยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านแต่ห้ามนะครับ อย่างนี้ ไม่ได้นะครับ สายเนี่ยเวลาวิ่งมามันตีมือท่านเนี่ย โอกาสที่นิ้วนะครับจะหักหรือบาดเจ็บได้มีนะครับอย่าลืมนะ ขึ้นสายนะครับดึงตรงนี้ออกนะครับ ง้างไปให้สุดนะครับ เดี๋ยวนะ ตะกี้ตอนที่เราเก็บลูกนะครับ เราไม่ได้ลั่นไกนะครับ ปึ๊บ เห็นอย่างนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมไม่ได้ลั่นไกทิ้งนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ การลั่นไกออกนะฮะ ลั่นไกปุ๊บ ได้ละ ปุ๊บง้างนะครับ ง้าง เห็นร่องไหมร่องเหล็กตะกี้ที่เราไม่ได้ลั่นไกทิ้งตอนที่เรา ไม่ได้ไดไฟแล้วเรา ปลดลูกลงนะครับ หุบเข้านะครับเวลาหุบอย่าจับอย่างนี้นะฮะดูมือนี้นะอย่าจับอย่างนี้นะ กดมาเฉยๆอย่างนี้นะครับ ให้มันล็อกอย่างนี้ นี่คือพร้อมยิงนะครับ ตัวนี้คือไดไฟนะครับ anti dry fire นะครับ สีเหลืองๆนี่นะครับท่านใส่ลูก ปุ๊บ anti dry fire จะยกนะครับเวลาจับด้านล่างอย่าเอามือขึ้นมาบนนี้เด็ดขาดนะครับ กด safe นี่คือพร้อมยิง นะผมจะลองยิงให้ท่านดู ผมจะยิงไปที่ประตูโน้นแล้วกันนะครับ ตรงโน้นนะฮะ ต้องระวังนะครับยิงประตูเนี่ยก็คือทะลุอิฐแน่นอนนะฮะ